เอาเลยมาอย่างนี้ไม่อยู่พัทยาและไม่อยู่ขอนแก่นก็ตอนนี้ผมอยู่
สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาชมเสือระยอง แต่เราก่อนที่เราจะไปชมเนี่ยอยากจะพาไปดู ก่อนตอนมาก่อน ว่ามันสภาพเป็นแบบไหนรถมาเป็นแนวไหน จะออกมาเป็นแบบนี้ไปดูกันครับ
ของดีเมืองระยองครับ มาอีกหนึ่งคันแล้วสำหรับไทเกอร์จริงๆเห็นทรงนี้ก็สวยแล้วนะ
ทรงนี้ก็ถือว่าเป็นทรงมาแล้ว
คือรถเป็นทรงเป็นคัน
ใช่
แล้วก็เดินทางไกลมาจากระยอง
โอ้คันนี้ระยองใช่ไหม
ใช่คือขับมาสภาพนี้เลยอะ
ใช่
แล้วก็
มาดูจากยางแล้วก็น่าจะใช่แหละยาง
ใช่
น่าจะสายลุยด้วยนะ
โอ้ย ตะกุยเฮ้ยแถวนั้นแถวระยองแถวชลฮะแถวนั้นเขาโคตรโหดทั้งนั้นเลยแต่วันนี้ครับเขาบอกว่าอยากจะมาจัดใหม่ใน
น่าจะสายลุย ใช่
step body แบบ 100%
โอเค
ก็เลยเรามีความรู้สึกว่าบางอย่างของอุปกรณ์ตกแต่งมีมาแล้วไม่ต้องเสียเพิ่ม นะครับแต่แค่อยากให้รถเนียนขึ้น จัดใน step 100% เลยยก body ทำทุกอย่างเลย
Okay.
เปลี่ยนบังโคลนใหม่แล้วก็ตัดปาดใหม่อีกตามใช่ตามสไตล์แบบให้มันแบบทรงแบบวัยรุ่นกว่านี้อีกอะ
ปาดซุ้มใหม่ โอเค
นะดูจาก เบื้องต้นอะภายนอกรถอะต้องบอกว่าเป็นสีระเบิดมาเนาะ
ไม่ใช่เป็นสีเนี่ยเขาเรียกเป็นสีแบบระเบิดเลย สีแบบหยาบเลย
ระเบิดแบบละเอียดอีก
โอ้โหอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่น่าละเอียดแล้วล่ะอันนี้เราจะระเบิดเลย
<laughs> โอ้โหดูดิ คือรถ ทรงมันมาได้แล้วนะแต่มันขาดความวัยรุ่นอีก
ใช่ ขาดความไม่รู้แล้วก็อยากให้มันกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เขาเรียก ใช่ ในสไตล์แบบรถแบบนี้เลยก็เลย
นะ
เปลี่ยนบังโคลนแล้วตัดปาดใหม่อีกโอ้โหอย่าไปแกะดิจิ๊บ
เดี๋ยวเรามาดูสีหน่อย เอ้าจะได้รู้ไงว่ามันเป็นไง
ก็ จริงๆมา step สีแบบนี้นะครับเรา ผ่านไม่ได้เลยในเรื่องลอกสีเราต้องลอกสีใหม่
ใช่ครับนี่ครับถ้าไม่ลอกจะเป็นแบบนี้ครับ
นะครับลอกสีใหม่ใช่อันนี้เขาบอกว่าเป็นเพราะว่าจ้ำช่วงบิดตัวเนี่ย
มันไปโดนเพราะว่ามันให้ตัวได้โอเค
เราก็เลยใช่เราก็เลยต้องทำใหม่นะครับมาดูภายในดิโอ้โห ภายในอย่างเนียนเลย
อันนี้มันรถแดกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหคือ ฝ่ายจะเป็นแบบนี้ได้เนี่ย
มีโลเคส
เฮ้ย roll bar อ๋อเขาเรียก roll cage เหรออ๋อ นี่ roll bar ครับ ชุดเต็มอะ ยังนึกไม่ออกเลย แต่เจ้าของอยากได้เนียน แอบซิ่งนิดๆเขาบอกแอบซิ่งนิดๆมันนิดจากตรงไหนวะเนี่ยตอนนี้
มันน่าจะออกไปในแนวซิ่งแล้วออกน่าจะแบบออกแบบ
แนวซิ่งเลยใช่ไหม
hardcore แล้วเนี่ย
ออกแนวแบบ hardcore กระบะคันนี้เปลี่ยนกระบะใหม่
ใช่ครับ
เปลี่ยนกระบะใหม่เลย
อันนี้สมควรที่ต้องเปลี่ยนกระบะเลยอะเพราะว่ากระบะค่อนข้างที่จะ
ใช่
เขาเรียกว่าหลายรูปแบบมาแล้วอะ
ใช่ ใช่บางทีเราเห็นความสมควรเนาะในเรื่องอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็เลยต้องไล่ใหม่
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
นะครับก็คันนี้เดี๋ยวฝากติดตามชมนะครับเดี๋ยวเราจะ เจาะลึกทีละจุดเลยดีกว่าในสำหรับเรื่อง
ครับ
body เรื่องอะไรหลายๆอย่าง
ใช่ครับ
และเดี๋ยว มารอลุ้นตอนเสร็จสวยๆว่าคันนี้ออกมาจะสีอะไร
ใช่
คันนี้นะครับมีการเปลี่ยนกระบะใหม่นะครับก็อยากได้เป็นทรงเดิมครับเราก็มีการตัดนะฮะแล้วเราก็มีการยืดซุ้ม นะครับหนีไม่รอดครับโดยการเชื่อมใหม่นะครับจัดทรงใหม่มีการตัดต่อกระบะให้สั้นนะครับแล้วก็ยืดซุ้มให้สวยตามสไตล์เราเลย ครับก็มีการปรับเปลี่ยนจัดทรงใหม่นะฮะ ให้คันนี้มันออกมาเหมือนแบบแนวหมอบๆตามที่เราต้องการเลยแล้วกัน ครับ ก็กลางกระบะก็มีการตัดย่นสั้น สำหรับหัวเก๋ง
ก็
ผลงานแบบ 100% นะครับคันนี้ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใน step ที่เราทำนะครับห้องเครื่องออกแนวแบบเนียนๆแบบนี้เลย
อ่า
นะครับเพราะว่าเราได้มีโอกาสยกใหม่หมดทุกอย่างแล้วเนี่ยก็จะได้รายละเอียด
ครับ ครับ ครับ
ที่แบบเนียนๆเลย
ถามว่ายกแล้วดียังไงสวยยังไงก็คือในห้องเครื่องเนี่ยเราสามารถพ่นได้เป็นสีเดียวกันเนื้อเดียวกัน
ครับ ใช่ครับ
จะทั่วแล้วจะสวยงามเหมือนคล้ายๆสไตล์เดิมโรงงานเลย
นี่แหละคือข้อดีนะครับสเต็ป 100%
ใช่ครับ ใช่แล้วก็จะลามมายันซุ้มล้อ ซุ้มล้อแผงหน้า
ครับ
ทั้งหมดก็จะสวยเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ยันพื้นในห้องในเก๋ง
ใช่
แล้วก็ใต้ท้องพื้นในเก๋ง
จริงใต้ท้องคันนี้เราบอกว่าเราพ่นแบบ 100% เนี่ยคือใต้ท้องก็ต้อง 100% ด้วย
ใช่
คันนี้เราเลือกใช้มาเป็นสีกันกระแทกของ Raptor นะครับด้านใต้ท้อง
ใช่ครับ สเต็ปนี้จะเป็นสเต็ป นิยมอีกเหมือนเดิม
ใช่ โอ้ใต้ท้องนี่แบบ คือเวลามันวางกับเชสซีแล้วเนี่ย
อ่า
คือจะเห็นได้เลยครับว่าใน รายละเอียดที่เราทำใต้ท้องเพราะอะไรนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็อาจจะเป็นจุดเด่นเลยแล้วกันนะฮะ
ใช่มันจะประกอบเสร็จแล้วมันจะดูแบบตัดดีมากเลย
นี่ ใช่แล้วก็ด้านใน นะครับด้านในเราก็พ่นให้ใหม่หมดเลยไอ้ที่แขวนๆนี่ไม่ใช่กระสือนะ
ไม่ใช่เป็นอะไร
ไม่ใช่นะเป็นอะไรนะ
ชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆของการประกอบตัวถัง
ครับก็
เช่นพวกขาฝากระโปรง
ใช่ครับ
ฝาถังน้ำมันแล้วก็ขาไฟหน้าอะไรพวกนี้
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรายละเอียดอีกหนึ่งขั้นตอนแล้วกันเนาะ
ครับ
และเดี๋ยวต้องไปชม ช่วงล่าง
อ่า
นะครับช่วงล่างอีกทีหนึ่งกับชุดอุปกรณ์ต่างๆที่
ใช่ อ่า
รวมล่าง
ใช่ครับอาจ
คันนี้เจ้าของบอกว่าอยากคุมโทนครับรถผมอยากให้สีมันออกน้อยๆเรียบๆไม่ใช่เลย
ใช่แต่ทีแรกมาไม่เรียบเลยนะ เหมือนแบบผิดคันแน่นอนเลยอ่ะจะก่อนมากับ
ใช่
เสร็จเนี่ยเดี๋ยวลองดู
อยากได้แบบเรียบๆเรียบร้อยเดี๋ยวไปรอชมครับว่าคันนี้จะเรียบร้อยไหม
ครับ
เชสซี่นะครับคันนี้มีการทำแบบ 100% นะฮะก็จะเห็นนะครับเรามีการปั่นแล้วก็รื้อหมดทุกชิ้น นะครับแต่เราจะมีการเก็บรายละเอียดในเรื่องเนี่ยเรื่องการปั่นเอาสนิมออกครับให้มันแบบเรียบมากที่สุดเท่า ที่จะเรียบได้เลย ซอกมุมในนะฮะมันก็จะออกแบบแนวแบบใสๆเกลี้ยงๆแบบนี้เลย นะครับเราก็จะมีการใช้เวลาครับในขั้นตอนแบบนี้นะครับผลงาน 100% ที่ลูกค้าจะได้กลับไปเนี่ยครับก็เป็นการปั่นให้เรียบนะครับ ให้มันใส อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลามากที่สุดเลยแล้วก็นานแล้วก็ยาก นะครับใช้เวลานานเพราะเรามีการเก็บ เรื่องสนิมด้วยนะครับนี่พื้นมันก็จะเรียบ ครับอันนี้หลังจากที่เราพ่นออกมาแล้วเนี่ย ก็เห็นไหมครับ มันคุ้มค่านะครับสำหรับการที่เราลอกสีใหม่แล้วเราก็ปั่นใหม่ เราก็จะได้สีตัวนี้ที่เราพ่นเนี่ยเลือกใช้มาเป็นสีพ่นเชสซีโดยเฉพาะ มันก็จะมีการยึดเกาะแค่ ชิ้นงานชิ้นใหม่อย่างเดียวเลย นะครับเหล็กสวยพ่นออกมายังไงก็สวยครับ ก็จะมีการยืดอายุการใช้งานอีกเห็นไหมฮะนี่ ทางด้านข้างด้านบน นี่ครับวันนี้มีแขกรับเชิญครับสาว สาวน้อยนะครับวันนี้เราจะพามาชม งาน restore ใช่ไหมเป็นรถรุ่นไหนคะ
รถไทเกอร์
โอ้โหเขาเรียกผลงาน restore แบบ 100% ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพาไปชมครับงาน restore แบบ 100% ของเราเป็นยังไงครับนี่ ดูนี่ สำหรับคนที่กำลังติดตามนะครับคันนี้ก็เป็น รถไทเกอร์เป็นวางคานนะครับเป็นวางคานแข็งนะครับคันนี้ใช้คาน VX80 นะครับจริงๆช่วงล่างคันนี้ทำมาเนี่ยค่อนข้างจะดีแล้วนะครับแต่อยากให้สวยเนอะลูกนะอยากให้สวยอันนี้สีอะไรลูก
สีน้ำเงินค่ะ
คือในการทำของเรานะครับเราจะมีการตัดสีด้วยแล้วก็ ในเรื่องเชสซีเนี่ยเหมือนเดิมครับเรามีการปั่นเชสซีปั่นสนิมให้หมดเลยแล้วเราก็มีการพ่นสีดำเชสซีโดยเฉพาะนะครับในชุดสปริงชุดแหนบพวกนี้เราเลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับเพราะว่าอยากให้มันเป็นอารมณ์แบบตัดสีกันได้มากนะครับแล้วก็จะมีโช้คแดงอีกคันนี้เป็นโช้ค Profender นะครับแต่อุปกรณ์ทุกอย่างเห็นไหมครับเรามีการไล่เก็บใหม่หมดเลย นะฮะดูแล้วชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบมากไหม
ชอบมากค่ะ
อันนี้ไม่พูดเลยพูดไม่เก่งเลยนะครับก็ขั้นตอนในการทำตอนนี้เป็นระหว่างการประกอบนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมตอนที่ใส่ล้อใส่ยางใส่ช่วงล่างเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวฝากไปชมอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ
ก็อูซีจะ body shop all in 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 ดูไหนคงอยู่ดูไหน คนรักสิ่งนี้เป็นร้อยเราสิเอาสิเอาไปไปที่ไม่อยู่พัทยาและไม่อยู่ขอนแก่นก็ตอนนี้ผมอยู่บางเลนอูซีจาก body shop อยู่ที่อูซีจาก body shop
เห็นไหมครับสำหรับผลงานแบบ 100% นี้คันนี้เราจัดในเรื่องงาน body ออกมา
อ่ะ
ลูกค้าได้มีการเลือกนะครับชั่วโมงนี้สีครีมกำลังมาแรง
สีแบบเนี้ยพูดได้เลยว่าตอนเนี้ยที่อยู่ที่เราเนี่ยอยู่ในร้านเราเนี่ยประมาณสัก3
ใช่
ถึง 4 คันเลย
3 คันใช่
แบบนี้อาจจะมีโทนเข้มโทนอ่อน
ถูกต้อง
แต่ ก็ยังงงว่าสีนี้ทำไมถึงฮิตกัน แต่ดูไปดูมาเริ่มเข้าใจแล้วว่ามันรู้สึกว่ามันดูดีดูหล่อ
อยู่ ใช่แล้วมัน clean
อ่า
แต่ก็ concept เจ้าของรถนะครับบอกว่าอยากได้สีเรียบๆใส่แล้วมันทำรถแบบเนียนๆเรียบๆแต
อ่า แต่เริ่มค่อยรู้สึกว่าจะขัดตาหน่อยนะ
่เลือก roll bar สีส้ม
อ่าใช่ครับรถออกสไตล์แบบเรียบหรูแต่เรื่องแบบ roll bar แบบดุดันเลย
นี่ต้องอย่างนี้ก็
อ่า
ใน step เรานะครับคันนี้มีการเจาะจมูกเจาะสกู๊ปนะครับเป็นของวีโก้แชมป์
ครับ อ่าใช่
นะฮะ ชุดเบ้าไฟหน้าตาลึก
ไฟตาลึก อ่า
จัดให้หน้ากระจังออซี่จัดให้นะครับไฟมุมชาจัดให้นี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็กันชนที่ลูกค้าใส่มาของเดิมเนี่ยเรามีการบิ้วทำสีให้ใหม่
อ่า ใช่ทำสีใหม่ แต่วินรู้สึกว่าลูกค้าจะเปลี่ยนใหม่
ใช่
เลยเอาวินเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยววินเก็บไว้ก่อนนะครับในเรื่อง
อ่า
body เนี่ย อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอย่างเช่นกระจกมองข้างมือเปิดอันนี้เราเลือกมาเป็นดำด้าน
อ่า ครับ ใช่
นะครับ
เพื่อให้มันดูโทนแล้วมันเข้ากันดูเรียบ
ใช่ให้มันเป็นการคุมโทน
อืม ใช่
ภายในคันนี้นะครับก็มีการหุ้มเบาะใหม่
ครับ
นะครับเก็บในชุดคอนโซลแล้วก็
อ่า
ตัด roll bar
ใช่
อยากให้มัน มีลูกเล่นแบบออกจี๊ดๆก็เลยเลือกมาเป็นสีส้มสะท้อนแสง
ใช่ สีส้มสะท้อนแสงใช่ครับ
ก็ ในเรื่อง งานตัดโป่งงานตัดกระบะนะครับคันนี้ก็มีการเว้า
ใช่เว้าคิ้วโป่งล้อใหม่แล้วก็มีการขยายกระบะด้านหลังให้กว้างขึ้นอ่า
เว้าใหม่ ใช่นี่ จะเห็นได้ชัดเลยครับทีแรกที่กระบะลูกนี้มาเป็นสีเทาแต่เรามีการปรับเปลี่ยนใหม่แล้วก็
ใช่ครับ
ใช้กระบะลูกใหม่เนี่ยตัดเลย
ใช่ครับ เพราะกระบะลูกเก่าค่อนข้างที่จะยับแล้ว
ใช่ค่อนข้างจะแบนเลย
อ่า อ่า
ก็เลยมีการปรับเปลี่ยนใหม่เห็นไหมฮะ
ครับ
ทรงซุ้มก็จะออกแนวแบบสวยๆ
แต่คันนี้มีการตัดตรงนี้นะที่บอกตัดให้กระบะเหลือน้อยลงเดี๋ยวทำอาจจะมีกันชนเสริมขึ้นมา
ถูกต้องเดี๋ยวเผื่อเจ้าของไปใส่กันชนเพิ่ม
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
นะก็ในชุด body ก็เหมือนเดิมครับพวกยางขอบต่างๆเราเน้นเปลี่ยน
อืม ใช่
นะครับเพื่อจะได้ อายุคุณภาพได้ยาวขึ้น
อ่า
นะฮะทีนี้เรื่อง body เสร็จแล้วอยากฟังในเรื่องช่วงล่างมั่ง
เรื่องช่วงล่างก็คันนี้ก็ เป็น step แบบ 100%
ครับ
มีการที่บอกไว้มีการยึดรายละเอียดอะที่บอกว่ามีการลอกสีเดิมออก
ครับ
พ่นสีกันสนิมใหม่ แบบ 100% เลยคือพ่นในห้องปิดด้วยเป็นห้องสีแบบ
ครับ
ไม่มีฝุ่นแน่นอน แล้วก็ พวกบูชต่างๆที่มันเสียเราก็เปลี่ยนใหม่ แล้วคันนี้อาจจะมีจุดเด่นนิดนึงในช่วงพวกแหนบ
ครับ
แหนบด้านหลังเนี่ยเราทำการ powder coat เลย ใช่ครับเป็นสีน้ำเงิน
แหนบหลังกับสปริงหน้าเนาะ
ใช่ครับแหนบหลังกับสปริงหน้าเราก็ powder coat อีกเหมือนกันให้เป็นสีน้ำเงินให้ดูมีสีสันแต่ก็ยังคงการคุมโทนไว้ให้ดูเรียบหรูให้ดูสวยงามอีกเหมือนกัน
ครับ ก็ ผมมองว่าคันนี้นะ
คันนี้มันค่อนข้างที่อุปกรณ์มีมาบ้าง
ครับ
ก็เลยแบบอาจจะแบบของมันเลยดูมีของเยอะ
ใช่ใช่ใช่ อุปกรณ์ตกแต่งที่ใส่มาก็
ใช่ครับ
เอากลับมาใช้ให้เหมือนเดิมได้หมดนะครับ
ใช่ครับเราก็มาบิ้วใหม่แล้วขยายนิดนึงคือเวลาทำแค่สีแบบ100%อ่ะเนี่ยแค่ถ้ามองทุกมุม
ครับ
มันก็จะสวยหมดเลย มาสวยดูดี
ครับ
ไปต่อ
ต้องบอกว่าของดีเมืองระยองอีกแล้วนะครับสำหรับคันนี้ใครที่กำลังสนใจนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าขาดไม่ได้เลยดีกว่าเจ้าของรถนะครับได้มีการขับมาส่งแล้วก็มาคุยเรื่องรายละเอียดนะครับคุณเจเจ้าของรถจากเมืองระยองนะครับก็ได้ไว้วางใจตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ผลงานเราก็ออกมา
ครับ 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 ครับผม ครับ ใช่ครับ
100% แล้ว
ครับ
ขาดไม่ได้เลยครับนี่เราอยู่ในสถานที่ดูบัวนะครับอยู่
ร้านนี้ที่เราคุ้นเคยในการจัดแคมปิ้งแต่ไม่
จัดแคมปิ้งจัด meeting ที่นี่นะครับใคร
แต่เร็วๆนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่า
เห็นเมื่อกี้เขาได้เกริ่นมาแล้วว่าให้เราจัดได้อีกแล้วนะครับก็เลยต้องบอกเลยว่าสถานที่นี้มีทั้งกาแฟมีทุกๆอย่างนะครับใครที่มาเที่ยวเลยอู่มานิดนึงครับมานั่งรอที่นี่ได้
ใช่ครับ ใช่ นั่นแหละใครอยากมาแคมปิ้งหรือว่าอยากให้เราจัดก็คอมเมนต์หน่อย
เดี๋
ฟังเสียงหน่อยครับ
ยวผมขึ้นเพจไว้ให้นะครับดูบัว
ครับ
โอเคขอบคุณครับ